สวัสดีทุกคน ทุกทีเบนจะรีวิวแค่สตรอเบอรี่พันธุ์ที่มันกลมๆใหญ่ๆเห็นบ่วันนี้เบนจิมารีวิวหน่วยยาว นี่ลูกยาวๆ เอาลูกนี้แล้วกัน แต่ว่าสายพันธุ์เนี่ยมันจะแตกต่างกันกับสายพันธุ์กลมนะทุกคน สายพันธุ์กลมอ่ะเนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อทรายเนื้อแน่นๆแล้วก็แบบ บ่มีน้ำฉ่ำออกมา ถ้าเป็นลูกกลมนะมันจะเป็นเนื้อทรายแล้วก็หวานหวานบาดคอ แต่ไอสายพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นลูกยาวแล้วรสชาติมันจะไม่ได้หวานเท่ากับลูกกลม แต่ว่าข้อดีของมันคือมันฉ่ำผู้ใดมักแบบฉ่ำน้ำเนี่ย อันนี้ได้เลยทุกคนก็คือกัดแล้วน้ำแตกอะว่าง่าย <laughs> คิดดีไม่ได้เลย เออนั่นแหละทุกคนกัดแล้วมันจะเป็นน้ำฉ่ำออกมาเลย แต่ว่า ถ้าให้เป็นเลือกนะไอ้สองสายพันธุ์เนี่ยอันไหนดีกว่า เป็นว่าลูกกลมเพราะลูกกลมอ่ะมันเพาะพันธุ์ง่ายกว่า แล้วก็ทนทานกว่า ส่วนไอ้ลูกยาวๆแบบเนี้ย ต้นนะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งเถอะต้นก็ตายง่าย เป็นโรคก็ง่าย แต่ว่าข้อดีมันคือความฉ่ำบางคนเขาชอบไปลูกแบบฉ่ำๆอ่ะทุกคน เขาก็เลยจะชอบสายพันธุ์นี้แต่อยากบอกเลยอีสายพันธุ์เนี่ยปลูกยากแล้วว่าตัดแต่งยากมากทุกคนสังเกตบ่เนี่ยตรงท้ายเนี่ยที่จริงอ่ะมันต้องบ่มีแบบนี้นะก็ถือว่าตอนคัดลูกอ่ะดูดีแล้วนะมันก็ยังมี ส่วนลูกนี้บ่มีเห็นบ่ มันแตดแบบมันแตดว่าสั้นมันตัดแต่งยาก สายพันธุ์เนี่ยตัดแต่งยากมากที่จะให้ลูกออกมาสวยๆทุกคนดูดิ ดูดิ มันยังชะแวบแชบนี่เนี่ย มันตัดแต่งยากสายพันธุ์เนี่ย บางทีออกมาเราตรงๆยู่ซื่อนึกอยากจะเปก็เปเองอะ ตัดแต่งยากจริงจะถามว่าปลูกทุกปีว่าก็ปลูกทุกปี แต่ว่าถ้าใครอยากจะเลือกปลูกสายพันธุ์กลมๆดีกว่าเนี่ยต้องมีคนถามเลือกสายพันธุ์หยังเฒ่าแก่เคยบอกอยู่แต่ก็ลืมซื้อทุกสายพันธุ์ <laughs> เฮ็ดเป็นอย่างเดียวแต่ซื้อลืมหมดแล้วทุกคน อันนี้แหละรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย